สวัสดีค่ะ ชื่อบูนะคะ วันนี้จะมาแก้จมูกที่วาโยคลินิกเนาะ ก็มีปัญหาแบบ อยากจะเปลี่ยนทรงเพราะว่าทำมานานแล้วนะคะทำจากที่อื่นมา มีเพื่อนรีวิวค่ะ แล้วก็เพื่อนเคยมาแก้แล้วแบบทรงสวย ก็มั่นใจเขาว่าเข้าดูรีวิวทุกวันเลย <laughs> ดูก็เป็นไลฟ์สดแบบเสริมจมูกของอาจารย์หมอลินนะคะ ที่แบบตัดสินใจมาทำเพราะว่า หมอเขาแบบ พูดเพราะน่ารักอะค่ะตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ อย่างอื่นไม่กลัว กลัวแค่ตอนแบบฉีดยาชา <laughs> หลังจากผ่าตัดเสร็จทันทีนะคะ รู้สึกว่าคุณหมอมือเบามากค่ะ แล้วก็หลังกลับไปที่ห้องนะคะ ไม่มีบวมไม่มีช้ำเลยอะค่ะ บวมอยู่3วันค่ะ วันที่4เริ่มยุบลง แล้วก็เขียวรอยเขียวช้ำไม่มีเลยค่ะ พนักงานที่นี่น่ารักนะคะ คุณหมอก็น่ารักคุยเป็นกันเอง แล้วก็ให้คำปรึกษาดีค่ะ ก็แนะนำให้มาทำที่วาโยคลินิกนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ คุณหมอก็น่ารัก พนักงานที่นี่ก็ take care ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ